ก็มาติดตามบรรยากาศการถ่ายทอดสดการแข่งขันกันเลยนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี่เราคุยกันก่อนเกมนะครับมีพิธีกรที่หน้าตาอาจจะไม่ถึงกับดีมากนักนะครับแต่ว่าก็มีความสามารถอย่างพี่เบิ้ลนี่มาดำเนินรายการเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของ สุเดช มั่นวิมลแล้วก็ผมจารุวัฒน์พลิบไหวนะครับ เอาละครับที่สนามนับถอยหลังแล้วครับ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ บีจีครับเริ่มมาก็เปิดยาวเข้าใส่เลยครับเป้าอยู่ที่ดานิโลขึ้นไปมง
ว่าทุ่มเล่นเร็วมาแล้ว
ได้เปิดโด่งมาลูกนี้โอ้โหจะกระโดดกลับตัวเล่ครับไม่ได้เอาบอลโดนแขนยังเล่นต่อครับอิราฟานอิราฟานลุยต่อมาสันติภาพได้เปิดแล้วครับข้างในมีสี่เลยครับสันติภาพโยนโด่งมาแล้วก็ได้โขกไม้บอลฉลับแล้วโอ้โห โด่งข้ามคานครับบอลจังหวะสุดท้าย
บอลที่มาทางขวาสันติภาพดึงเข้าซ้ายนะครับ แล้วคอสก็ไปตัวเลือกมีสามคน โอ้ จังหวะโหม่งของดานิโล ผิดเหลี่ยมไปเยอะเลยครับ นี่ครับ แล้วบอลไปโดนบรินเนอร์ข้ามคาน เท้าซ้ายของเฟดดี้ครับ กับขวาของสารัตครับอยู่ที่ลูก
โยนเสาแรกโอ้โหโฉบมามงดีมากครับจังหวะของอิกซานครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
โฉบมาที่เสาแรกได้ลุ้นเลยนะครับ หนีตัวประกบจากเจมส์มาได้ครับ แต่ว่า โหม่งลูกนี้นี่หลุดกรอบออกไป
สุมัญญาให้และขยับเติมครับจ่ายต่อมาที่สุมัญญาสุมัญญาทันไหมยังเปิดเข้ากลางมาได้ในโขกโอ้โห โด่งข้ามคานนะจังหวะมงของชิคุเซียมบ้า
เนี่ยเป็นโอกาสที่จะแจ้งที่สุดแล้วนะครับในช่วง ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมของอุทัยครับ บอลตรงนี้ของสุมัญญาเหมือนจะยาวนะครับ แต่ว่าตามไปเปิดได้ตรงสุดเส้นพอดี แล้วก็มาเข้าหัวของทางชิคุซี่ด้วยครับ ขึ้นมงโฉบได้ก่อนทางอิรฟาน โอ้โหบอลมันข้ามคานไปนิดเดียวจริงๆครับ เริ่มที่จะสร้างสรรค์โอกาสแล้วก็ได้จบมากขึ้นนะครับสำหรับทางอุทัยธานี ทำอันตรายไม่ได้นะครับในช่วงต้นแบบนี้
สันติภาพให้มา อภิสิทธิ์ เปิดโด่งมาสวยมากแล้วชาร์จโอ้โหล้ำหรือเปล่า ไม่ได้ครับจังหวะเปิดมาของพิธิวัฒน์นะครับแล้วก็เป็นนิกซานครับยิงเข้าไปแต่เดี๋ยวดู วี เอ อาร์ ครับมีธงมาก่อนแล้ว
ถือว่าเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าโอกาสในการครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย ถ้าครอสแม่นๆเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันถ้าตีเส้นอย่างนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ล้ำหน้าครับไม่ได้ครับในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ
สูตรไหนครับ
อืมสูตรเยอะไปหมดเลย
เป็นนะสุมัญญาเปิดโด่งสะบัดโด่งแล้วโอ้โห ผ่านไปหมด โอ้จังหวะนี้นี่ไม่มีใครโดนบอลครับจังหวะสองของอุทัย
ที่เสาแรกนะครับ จังหวะของทางยุนเจนนำ นี่ครับโดนไม่เต็มนะครับ บอลเลยผ่านหน้าประตูออกไป จบครึ่งแรกครับเกม ไทยลีกนะครับยังศูนย์ศูนย์ครับเดี๋ยว พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพูดคุยกันต่อในสตูดิโอครับ
ครึ่งเวลาแรกพิธีวัฒน์ยืนต่ำนะครับสารัตกับเฟรดดี้ขึ้นมาสูงครึ่งหลังนี่เหมือนเฟรดดี้ขึ้นมาสูงมากแล้วทะลุทะลุมาหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับนาทีสี่สิบแปดครับประตูของเฟรดดี้อาวาเลส
โอ้โหความผิดพลาดในเกมรับของทางอุทัยธานีครับ อ่าผู้ตัดสินตวิวเช็ควี
อ้าว
อาร์ นะครับ
จะมองว่าแขนของเฟรดดี้ที่ไปเหนี่ยวนั่นมันมีน้ำหนักกับการฟาวล์เหรอครับ
ใช่ครับ อืม ก็น่าจะมีแค่จุดเดียวแหละครับที่
โอ้โห
ผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ ครับอย่างผู้ตัดสินมงคลชัยให้สัญญาณมา
นี่คือเขาเขาเอนตัวเพื่อจะกระโดดสกัดนะครับ ดูว่าผู้ตัดสินจะว่ายังไงครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคือ
อืม
ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ แต่แขนมีโดนนะครับแต่ว่ามันจะเป็น น้ำหนักพอที่จะมองว่า จังหวะของวัชรกรนั่นล้มเพราะโดนเหนียวหรือเปล่า
อืม
อ่าครับหลังจากดูแล้วโอ้ถ้าทำแบบนี้นี่ ไม่ได้ครับโอ้โหเนี่ยครับผู้ตัดสินมองว่านั่นคือการดึงครับ
มือขวาของเฟดดี้ อัลวาเรสครับ ไปเหนี่ยวทางด้านของวัชรกร
โชคดีของวัชรกรนะครับเพราะพลาดแล้วก็ทีมไม่เสียประตูแล้วได้ยิงไกลลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเลยครับ โอ้เป็น super save เลยครับของกิติพงศ์ครับ
จังหวะพลิกมาของสกูซี่นี่ยิงเข้าข้อจริงๆครับ แต่ทางกิติพงศ์ครับ ที่เสาแรกก็ ยังป้องกันไว้ได้
เก็บได้พิธิวัฒน์ย้ำกลับมาที่ชนาทิพย์ชนาทิพย์ดึงจังหวะแล้วก็ซ้ายสุดมีครับ ชนาทิพย์ มองข้างในไหลมาตรงนี้สวยสารัตตรงกลางมีครับโอ้โหซัดเองเลยครับสารัตบอลผ่านหน้าปากตัวออกไป
การเล่นร่วมกันครับของชนาธิปและสารัตครับ สร้างสรรค์โอกาสตรงนี้ได้ซึ่งในครึ่งแรกแทบจะไม่มีลูกแบบนี้เลยครับ บี จี รอเลยนะครับรอสารัตเติมขึ้นมาแล้วโอ้พอมันเป็นซ้ายเนี่ย การตัดสินใจถ้าเป็นการตัดสินใจยิงนะครับบอลมันผ่านหน้าประตูออกไป แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยดานิโร่ก็เข้ามาไม่ถึงแล้ว ครับ
วิทิวัฒน์ให้สารัตสารัตขวาสุดมีเอาละครับจังหวะได้เติมมาอีกครั้งหนึ่ง สันติภาพเปิดโด่งแล้วก็โอ้โหเสาไกลไม่มีใครอภิสิทธิ์เปิดเข้ากลางชนาทิพย์ไม่เล่นครับนึกว่ามีตัวหลังจังหวะเดินเข้าหาแล้วพิธิวัฒน์แต่งเข้าซ้ายพิธิวัฒน์ยังไงยังยิงไม่ได้ชนาทิพย์ชนาทิพย์วนก่อนครับชนาทิพย์เจอสองแล้วชนาทิพย์ไปเองแล้วก็ยังไม่เปิดคืนกลับมา พิธิวัฒน์คืนกลับมาใหม่อภิสิทธิ์ครับ ตั้งกันที่เอ็นดีเย่ อภิสิทธิ์ไหลต่อมาพิธิวัฒน์เล่นไหมเปิดเข้ากลางมาเลยเอาบอลจังหวะสุดท้ายดานิโลซ้ายยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์แต่เดี๋ยวต้องดู วี อาร์ ว่าบอลลูกนี้มันออกหลังไปหรือยังด้วยนะแต่ที่แน่ๆเฮไปก่อนแล้วครับดานิโลอาเวส
อื้อหือเอาจนได้ครับก็เป็นช่วงเวลาที่ฝั่งของทาง เพื่อนๆนี่หลักมาก โอ้คือก็เป็นช่วงเวลาที่ บี จี กดดันใส่อุทัยได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ การที่ตัวเลือกในกรอบเขตโทษมีมากขึ้นครับ โอ้จังหวะทางซ้ายนี่เดี๋ยวต้องดูแหละครับจังหวะ บอลที่มันไหลเหมือนจะออกไปแล้วเนี่ยกลายว่าพิธิวัฒน์ตัดสินใจถูกนะครับที่เล่นต่อไม่ล้ำหน้าครับตามลายตรงนี้แล้ว อืม แหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีฮะ
ลำบาก ลำบากกล้องอีกครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูอีกทีว่าออกไม่ออกนะครับแต่ว่าสุดท้ายต้องชมครับพิธิวัฒน์ที่ตามเล่นจังหวะนี้ แล้วก็ดานิโลเองก็ถือว่าเร็วกว่าครับจิ้มหนีบรินเนอร์แล้วจังหวะในกรอบเขานี่ก็ เฉียบคมอยู่แล้วนะครับ จังหวะ ตวัดยิงลูกนี้ หมุนตัวแล้วยิงด้วยซ้ายแบบหักข้อ หนีมือบุญเกียรติเข้าไปครับ
แล้วมุมแบบนี้เนี่ยมันมอง ยากนะครับกับมุมกล้องนะครับต้องหามุมกล้องที่มันขนานกับเส้นจริงๆมีเสียงนกหวีดในสนามครับ
อืม
มีเสียงนกหวีดในสนามไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นเล่นแล้วครับ <laughs> เป็นประตูครับยิงกันตรงนี้ครับไดโลเวสครับยิงให้บีจีประทุมขึ้นนำครับ
ต้อง อืม นาทีห้าสิบสี่นะครับ อ่ะ วี อาร์ มาแล้ว
นี่ชัดเจนนะครับ
ก็น่าจะเป็น มุมของโกไลน์แหละครับที่เป็น มุมที่ใช้ พิจารณาลูกนี้ครับ
เอาละครับจี้เข้าหาแล้วจังหวะของสันติภาพสันติภาพขวามีเฟรดดี้ให้เฟรดดี้ข้างในมีสองยังไม่เปิดเฟรดดี้เฟรดดี้เข้าซ้ายเฟรดดี้ยังคล้องอยู่ตอกส้นสันติภาพเปิดโด่งมาแล้วก็ปัดเข้าทางซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหเคลียร์บนเส้นครับบลินเนอร์
ซ้ายของอภิสิทธิ์ครับ เข้าข้อจริงๆนะแต่ว่าบรินเนอร์เอริเก้ครับ ไปยืนอยู่ตรงเส้นตรงนั้นครับ สันติภาพหยอดเข้ามาครับบุญเกียรติปัดมาเข้าทางครับเอียงตัวยิงเลยครับโอ้โห มีถึงสองคนนะครับที่ ไปเซฟตรงเส้นตรงนั้นครับคนหนึ่งก็เป็นชาลาลาโปสครับณรงค์ก็ไปยืนเป็นกำแพงอยู่หน้าแผงของ บี จี อีกฝั่งหนึ่ง
ขวากับซ้ายอันตรายทั้งคู่นะครับ น่าเป็นสุบัญญาแล้วล่ะครับ ปั่นลูกนี้โอ้โห บอลมันโด่งข้ามคานนิดเดียวครับ <laughs> กิติพงศ์ก็ได้แต่มองแล้วนะครับ
บอลนี่มันเหินออกไปนิดเดียวจริงๆครับ กิติพงษ์นี่ขาตายไปแล้วครับ บอลมันโค้งเหมือนจะโค้ง อ้อมกำแพงซะด้วยซ้ำนะครับ โอ้ แต่อุทัยเองก็ นัดที่แล้วก็โดนนำในช่วงนี้นะครับนาทีห้าสิบห้าก่อนจะมาตีเสมอได้ ในเกมกับเชียงรายในช่วงทดเวลานะครับจากจุดโทษ
เอาครับชนาธิปให้มาอภิสิทธิ์เปิดย้อนมาลูกนี้แถวสองเฟรดดี้ซ้ายยิงแล้วก็โอ้โหซ้ำโอ้โห ลูกนี้นี่ยิงโด่งข้ามคานเราไปเยอะมากครับดานิโล
จากจังหวะของเฟรดดี้เนี่ย ดึงเข้าซ้ายข้างถนัดได้แล้วนะครับแต่ว่าเอาชนะบุญเกียรติไม่ได้ นี่ครับ แต่งหนีเข้าซ้ายแล้วได้ยิงลอดเกมรับมาหมดเลยโอ้โหแต่ดานิโลซ้ำลูกนี้นี่เนี่ยฮะให้ภาพเป็น เครื่องบรรยายนะครับแฟนๆของ บี จี
ครับ เปิดโด่งมาตัวไกลได้โขกด้วยโอ้โห เกือบไปครับบรินเนอร์มงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
จังหวะโฉบหนีตัวประกบมาแล้วได้โหม่งคนเดียวเลยนะครับ นี่ครับบอลข้ามมาหมดเลยครับโอ้แต่ว่าจังหวะ สะบัดตรงนี้ครับของบรินเนอร์เนี่ยมันหลุดกรอบออกไปครับโอ้เป็นสัญญาณเตือนของ บี จี เหมือนกันนะครับว่า โอ้นำประตูเดียวนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เหลืออีกครึ่งทางครับ เหลืออีกสามนาที สถิติชนะรวดในเกมลีกในบ้านของตัวเองของเทกุระโมริ จะเดินหน้าต่อเป็นสิบเอ็ดนัดหรือไม่ครับ
เอาละครับแทงต่อมาดานิโลทะลุมาเอียงไม้ซ้ายยิงแล้วก็โอ้โหชนเสาซ้ำลงโลกยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับจากชนานันท์ป้อมบุภา
โอ้โหนับหนึ่งแล้วครับในสีเสื้อใหม่ของชนานันท์ครับที่ บี จี โอ้ดานิโลนี่ได้แรงกระตุ้นไปนี่วิ่งเลย <laughs> ก่อนหน้านี้เหมือนจะไม่วิ่งแล้ว โอ้แต่ก็ต้องชมการยืนตำแหน่งของ ชนานันท์นะครับที่ ไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ ลดความกดดันทั้งหมดโอ้โห โอ้โห สบายแล้วถูก ดูจังหวะของชนาธิปครับไม่ต้องบอกฮะวิ่งมาแล้วครับดานิโลรอบนี้ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับในการลากเข้าไปเพื่อที่จะกดที่เสาแรก อืม
คือถ้าไม่วิ่งลูกนี้อีกเนี่ย
<laughs> น่าจะอยู่
เจบอกเดี๋ยว
น่าจะอยู่ยากแล้ว
เดี๋ยวต้องเรียกมาคุยหน่อย
โอ้โหแล้วบอลมันชนเสาแล้วก็เป็นใจด้วยนะครับบอลที่เด้งออกมาเนี่ยมาเข้าทางของชนานันท์ โอ้แล้วกลายเป็นว่าฝั่งของอดิศักดิ์ศรีบุญมีก็ไปเสียหลัก ประตูแรกครับของ ชนานันท์ป้อมบุปผาครับ ในการลงเล่นให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับแล้วก็น่าจะทำให้เกมนี้ ไม่พลาดแล้วครับกับสามคะแนนที่ บี จี รอคอย มาฟาวแล้วครับ
ข้างใน ดานิโลขอเล่นกับดานิโลคืนไหมดานิโลยังไม่คืนคืนหลังดีกว่าครับกฤษดา ให้วัฒนากรเจอยู่ไหนชนาทิพย์ครับชนาทิพย์ไหลเคลื่อนที่มาแล้ว หนึ่งสอง ชนาทิพย์โอ้โหลูกนี้นี่ แล้วบูสินก็เป่าจบเกมครับเป็นสามคะแนนของบีจีปทุมครับเอาชนะอุทัยธานีไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
มาเร่งเครื่องได้ประตูในช่วงครึ่งหลังนะครับ ประตูของดานิโล อาเวสนาทีห้าสิบสี่ แล้วก็ตัวสำรองครับอย่างชนานันท์ป้อมบุปผาครับในช่วงทดเวลา สองศูนย์ ครับสามคะแนนของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ